สวัสดีจ้าเพื่อนๆ สวัสดีทุกคนนะคะ ขอบคุณที่มาติดตาม ขอบคุณที่มารับชมคลิป วันนี้ยายก็ไม่ค่อยมีอะไร แต่ก็ ยายก็จะมาขอบคุณทุกคนที่มันเป็นแรงใจ ให้ยายนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยาย ยายทำมาตรงนี้5 ปีกว่าแล้ว ทำช่องนะคะ แต่งานถักโครเชต์ยายทำมาก็40 กว่าปีแล้ว ทุกวันนี้ ยายก็พออยู่ได้กับงานตัวนี้ นะคะทุกคน แล้วก็ขอแรงใจกับเพื่อนๆ ช่วยกดไลค์กดแชร์ให้ยายด้วยนะคะ ยายทำช่องมา5 ปีกว่า ยายยังไม่มีเพื่อนเยอะเลย เพื่อนยายยังน้อยอยู่ และอีกอย่างหนึ่งยายก็ทำคลิปทำอะไรก็ไม่ค่อยเป็น งานตัวนี้ของยาย ก็มีคนมาสั่งเนาะเพื่อนๆเข้ามาสั่ง อันนี้เราก็ขอบคุณนะคะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ยายด้วยนะคะ ยายก็ไม่มีอะไรมาก ยายพูดก็ไม่ค่อยเก่ง แต่ยายก็จะทำไปเรื่อยๆนะคะ เพราะว่ายายก็อยากจะคุย อยากจะอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพื่อนๆ ก็อันไหนที่ว่ายายพูดไม่ถูกหรืออะไรอย่างเงี้ย ยายก็ต้องขอโทษ วันนี้ยายก็ขอขอบคุณนะคะ สวัสดีค่ะ